สวัสดีค่ะ Boonk Close To Heaven นะคะ วันนี้บุ๊งมาชวนไปทาน buffet กันที่โรงแรม Novotel Impact นะคะ อยู่ในเมืองทองธานี buffet ครั้งนี้เนี่ย ทางโรงแรมเนี่ยเขาจัดมีเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เป็น Mighty Prawn Buffet ก็คือ buffet สำหรับคนที่รักกุ้งนั่นเองนะคะ เรามาดูลาย buffet กันก่อน ตรงนี้เป็นซีฟู้ดเย็นก็จะมีกุ้งนะคะ มีกุ้งแม่น้ำ มีหอยแมงภู่นิวซีแลนด์ มีปูแล้วก็จะมีหอยนางรมสดด้วย หอยนางรมที่นี่สดนะคะ บุ๊งชอบแล้วก็ตัวค่อนข้างใหญ่เลย อีกอย่างหนึ่งคือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่แซ่บเปรี้ยวไม่ค่อยหวาน โซนนี้เป็นทูน่าแชร์นะคะ ก็คือเป็นทูน่าดิบนำมาปรุงรสให้มันเปรี้ยวนิดนึง อันนี้เป็นลาบปลาทอด บุ๊งไม่ได้ชิม ข้างๆกันนี่เป็นอะไรอะเป็นทูน่านะคะ มาใส่ในกระทง ก็รสชาติออกเปรี้ยว เผ็ดนิดนึงค่ะ ก็ไม่ได้เผ็ดมาก ตรงนี้เป็นค็อกเทลกุ้ง ไม่ได้ชิมเช่นกัน อาหารญี่ปุ่นไม่ได้แตะเลยค่ะ <laughs> มัวแต่ไปกินอย่างอื่นอยู่นะคะ ก็ไปเน้นพวกซีฟู้ดนั่นแหละ และอาหารที่นี่ก็จะมีอาหารหลากหลายนะคะ จะมีทั้งโซนอาหารฝรั่ง อาหารไทย มีสลัด มีชีส มีอะไรคือมีพร้อมแหละ แล้วแต่ว่าวันไหนจะจัดเป็นอะไร อย่างตัวนี้นี่เป็นปาเอย่านะคะ ข้าวผัดสเปน แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวปีกไก่บาร์บีคิวค่ะ อันนี้เด็กๆกินได้ก็ไม่เผ็ด ในถาดนี้นะคะ เป็นแฮมซอสส้ม อร่อยใช้ได้นะซุปที่นี่มีสองแบบนะคะ คือจะมีแบบซุปทางยุโรป อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นทูน่ากับข้าวโพด และจะมีอีกหม้อนึงเป็นซุปแบบไทย วันนั้นที่บุ้งไปเนี่ยเป็นต้มยำ อันนี้เป็นขนมปังนะคะ ขนมปังกระเทียมไว้กินกับซุป แล้วก็เป็นขนมปังฝรั่งเศส ตัวนี้เป็นพายปลาค่ะ แล้วก็ข้างในเนี่ยเป็นผักขมนะคะ ทางเชฟบอกว่าเป็นปลากระพงจะมีก๋วยเตี๋ยวหนึ่งอย่างก็คือปรุงตรงนั้นเลย วันนั้นที่บุ้งไปเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะคะ เพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าน้ำซุปอร่อยนะ หวาน มีการเติมรอบ2ด้วย ถัดมาเป็นโซนอาหารไทยค่ะ ก็จะมีข้าวมีแกงนะคะ ข้างๆกันเนี่ย ถัดมาเนี่ยจะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้น บุ้งว่าที่นี่เขาทำวุ้นเส้นใช้ได้นะ คือมันไม่ได้แห้งอะ ถึงจะวางไว้มันก็ไม่ได้แห้งแบบกลางๆอะค่ะ กุ้งก็เนื้อแน่นดีตัวนี้ก็ผัดฉ่านะคะ โอเคอ่ะ หอยไม้ไผ่คือก็ให้มาเยอะแล้วก็ผัดเข้มข้น นี่ค่ะต้มยำกุ้งที่บุ้งบอกนะคะ เป็นของทานเล่นของไทยก็เป็นทอดมัน แล้วข้างๆกันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรอะปลาทูน่านะคะนำมาปั้นเป็นก้อนแล้วก็ไปชุบเกล็ดขนมปังทอด ปลากระพงนึ่งมะนาวค่ะ ปลาสดดี บุ๊งแอบเติมน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเพิ่มความเข้มข้น อันนี้เป็นน้ำพริกกุ้ง คือรสชาติเข้มข้นแล้วก็จัดจ้านมากเลยแหละ เปรี้ยวนำ โซนขนมนะคะ ขนมก็จะมีเป็นเค้กหลากหลายกันไป บุ๊งก็ชิมเฉพาะตัวที่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตอะเนาะ พวกขนมไทยก็จะมีอันนี้เป็นทับทิมกรอบนะคะ ก็เทใส่ถ้วยแล้วก็เดี๋ยวตักน้ำแข็งมาใส่ ไม่ค่อยหวานมาก ขนมไทยอย่างอื่นก็มีนะคะ ขนมกล้วยเป็นวุ้น แล้วก็บางทีมีเปียกปูน ทองหยิบทองหยอด ฝอยทอง ส่วนตัวบุ๊งชอบกินขนมไทย ตรงนี้แหละ อร่อยดีอะ มีไอศกรีมด้วยนะคะ ก็มีให้เลือกอยู่4รส แล้วก็มีท็อปปิ้งอยู่ข้างๆ ผลไม้สดแล้วก็ข้างๆกันก็จะเป็นชีสหลากหลายนะคะ ตัวบุ๊งเองอ่ะไม่ได้กินชีสเลยแหละ ลืมไปตักอ่ะเสียดายจัง ตัว Mighty Prawn Buffet ตัวนี้เนี่ย คือทุกๆลูกค้าทุกท่านที่มาทานจะได้กุ้งเผาคนละตัวนะคะ เป็นกุ้งเผาขนาด4ตัวโล อย่างที่เชฟถืออยู่นี่นะคะ ก็ตัวใหญ่พอสมควรเลย ย่างมากำลังดีนะคะ เนื้อสด มาจากอยุธยาค่ะ มันเยิ้มๆ บุ๊งก็ตักมันมาคลุกข้าวใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเรียบร้อยอย่างแซ่บนะคะ สำหรับบุ๊งคือคิดว่าคุ้มมากเพราะว่าตัวนี้เนี่ยทางโรงแรมเขามีโปรโมชั่นราคา 1,299 เน็ตก็จริง แต่ว่าถ้าเราโทรจองล่วงหน้า 24 ชั่วโมงก็จะได้ลดราคานะคะ เหลือแค่ 650 บาทเท่านั้น คือ 650 แล้วก็ได้กุ้งด้วยอ่ะ บุ๊งว่าโอเคอ่ะ เป็นกุ้งแม่น้ำอะค่ะ อันนี้จานนี้ของบุ๊งนะคะ ก็ตักมาอย่าง <laughs> เยอะ คือชอบกิน หอยนางรมที่นี่สดดีค่ะ แล้วก็ตัวใหญ่นะ ไม่เป็นแผ่นๆ บางๆ ใสๆ ใช้ได้ คือตักขึ้นมายังเป็นตัว เป็นอะไรอยู่ น้ำจิ้มก็แซ่บดี เพราะฉะนั้นบุ๊งเลยตักหลายรอบ พวกขนมหวานบุ๊งมีพูดไปบ้างแล้ว สุดท้ายบุ๊งจบที่เครปนะคะ ก็ยังไงถ้าใครมาแถวนนทบุรีเนี่ย อยากจะทานบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็ จองกันก่อนล่วงหน้าสัก 24 ชั่วโมงเนาะ